คุณผู้ชมครับมาดูวิธีการที่จะลดท่อจากท่อใหญ่ไปท่อเล็กท่อเล็กไปท่อใหญ่นะครับ ที่ซื้อสายดับเพลิงไปในแบบฉบับของพี่ไม้นะครับ ต้องขอขอบคุณรีวิวจากทางบ้านไว้ณโอกาสนี้ เดี๋ยวพี่ไม้จะมีวิดีโอมาแนะนำไปชมกันครับ
นี่ครับว่าอันนี้จะมาบอกว่าที่เห็นถามกันเยอะว่าจะต่อสองนิ้วกับสองนิ้วครึ่งยังไง อันนี้เขาต่อสองนิ้วนะครับ เกี่ยวในที่ไปต่อกับปั๊ม ปั๊มน้ำ <coughs> ปั๊มสูบน้ำปั๊มน้ำนะครับ ไอ้ฝั่งนี้ก็เข้ากับทางออกน้ำได้เลย ปุ๊บ ฝั่งนี้นะครับ ถ้าทำยังไงจะเข้ากับสองนิ้วครึ่งได้เอาไปต้มครับ ต้มให้นิ่มครับ ต้มจุ่มด้านเฉพาะที่จะใช้นี่นะครับ จุ่ม จุ่มด้านนี้นะครับ นี่จุ่มด้านนี้ จุ่มเฉพาะด้านนี้ต้ม พอเริ่มนิ่มปุ๊บ ยัดเข้าไปครับ ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปก็จะอยู่แบบนี้ครับ จะอยู่สภาพเนี้ย แล้วก็ไปต่อกับเครื่องได้เลย เราจะได้เป็นข้อต่อสวมเร็วเลย ไม่ต้องตัดสายทิ้ง แล้วแต่คนจะชอบเลยครับ ว่าจะเอาด้านตัวผู้เสียบ หรือจะเอาด้านตัวเมียเสียบ แล้วแต่เลยครับ เอาแต่แล้วแต่ชอบเลยนี่เป็นสองนิ้วครึ่งนะครับ แล้วเราก็มาต่อรถเป็นนิ้วครึ่ง ถ้าอยากใช้นิ้วครึ่งอะ แต่ถ้าเราอยากใช้สองนิ้วครึ่งก็เราก็ถอดออกใส่เฉพาะสองนิ้วครึ่งนะครับ